ฝนตกบ่
เออ
เป็นอะไรพี่น้อง พี่น้อง
มากไหล
แล้ว
ฝนตก ฝนตก ไอเดียวิ่งมาบอกฝนตก พ่อฝนตก เราต้องรีบแล้วนะพี่น้องเอ้ย มาจริงๆ
เรือแรงโอ๊ะได้อีกก็
มาจริงๆ
เรือได้ยังเป็นวุฒิ มันมาเอาปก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 
ยังไม่ทันได้ค่ำเลย ทางนี้ยิ่ง
ข้างนี้เลยขอ
หนา
โอ้เลย ลากเรือนี่
ถูกไหม
เอาข้าวที่เขาติดเนาะ
เดี๋ยว
ไม้ก็มีแต่ดิน
เออ ขอบคุณ
อ่ะ ต้องเร่งเก็บข้าวพี่น้อง ฝนปอกแป๊ก
เอาอยู่เฮือนไม่ได้ยินบ่ มาแล้ว อันเปิดงีบเลย พอดีมา
เดี๋ยวนะ
มาดึงไปเนี่ย ดึงเพื่อพร้อมกันไหมไอเดี
เดี๋ยว
หนึ่ง สอง
พ่อกวาดก่อน
นี่เออ มีเสา
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยว หลุดแล้ว หนึ่ง สอง
พอ
พอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้างหลังเด้มาแล้วบ่
มา ใส่กระสอบเรียบร้อย
เบิ่งแม่สิหนุ่ม
เมื่อกี้ยังนั่งวิพากษ์วิจารณ์อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ลมยังแรง เก็บกู้แล้ว เพิ่งเกียร์นะ ไม่ใช่เพิ่งเกียร์หรอกเพิ่งเกียร์ไปหลายรอบ ข้างด้านนี้เอาข้าไหม ทางที่พ่ออยู่นี่ โอ้ป่านฉะนั้นเอาไปมาชวนกันเอาออกไปตากแดดพี่น้อง เกือบไปแล้ว เกือบรวมตัว
เกือบรวมตั
ดูลม
วไปแล้วสินะ
ดูลมพี่น้องดูลม ถ้ารวมตัวได้เอาออกไปตากด้านนอกนี่มีทะเลาะกัน <laughs> เอาเข้าไปอีกไหม
ดูคนฟ้าอากาศก่อน ไม้กวาดก้านมะพร้าวอยู่ไหน
เอาไปกอดก้านมะพร้าวให้พ่อลูก
กวาดตรงนี้
ว้าวเสียงลม ดูขี้เมฆก้อนนั้น ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ลมพัดต้นยางพาราพี่น้องดูผิวไหวอย่างแรง
โอ้ อันนี้
ใครไม่เตียวตาดีตาเหลือกเก็บก็ไม่ใช่นะ ต้องเก็บพี่น้อง เอาไงต่อ เอาเข้าอีกไหม เอากระคุเกียร์ก่อน ซะเข้าไปก่อน
มันจะมาเลยเนาะ
ผู้ขาวมาเลยผู้
เหมือนมันจะมาแรงนะพ่อ
ขาวมาเลย
มาแล้วหนูพูตักมองหน่อย
มันเดี๋ยวมันกระเด็นเนาะ
ขาวกลนโพนมาแล้ว
ตรงไหนตรงนี้บอก ตรงนี้นะ
เอาเข้าไปตรงโน้นน่ะ เห็นไหมลมแรงมากพี่น้อง
ลงไปก่อน ลงไปเอาขนาดนี้
ขาวมาแล้วพูดสักมอง เกือบชีวิตจะหาไม่ <laughs> พอมาเตยชวนเอาไปตากข้างนอก โอ้เจ้าอย่าพูดอีกเด้อทีนี้นะเด้อ มีอัน โรงจอดรถไว้ให้ตากแล้วยังจะ ชวนเอาไปตากข้างนอกอีก มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เริ่มเป็นขาวเนาๆโกนโพนโกนโพนมา หน้าบ้านนะมันชอบสาดไหม
มีหน้าบ้านนะตรงนี้อะ
เข้ามา
อ่ะช่วยพ่อลูก ดึงเข้าไป ดึงนี้มันอย่าดึงแรงเดี๋ยวมันขาดละนี่
ขายแล้ว
ขาดก็ช่างมันบ่อ่ะ ไอเดียต้องดึงส้นนี้ได้นี่ลูกนี่ข้าวมันหกแล้วนี่
พอ
ตรงนี้เดี๋ยว
ระวังเด้อมันเป็นไอ้ พาลานต่อกันเด้อ
ไป เดี๋ยว เก็บไปก่อน เข้ามา พอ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  ตรงนี้เลย
พ่อบอก
พอแล้วลูก ใบไม้ใบหญ้านะต้นไม้ ต้นตอกผิวไหว ลมพัดอย่างแรง โอ้คนที่เอาออกไปตากแดดไม่ใช่ตาลีตาเหลือกแล้วเหรอพ่อ
ไม่รู้สึก
ทั้งเสียงฝนทั้งเสียงลม ลุงนี้ก็ยังไม่ลงมา
ผมอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
อ้าว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่
อ่า
เหนื่อยไหม ตากไหมตากแดดไหม เอาไปตากแดดไหม <laughs> ไปไหมไอเด พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ